ค่ะวันนี้มาคลิปที่2ค่ะแล้วก็จะมี ทรงผมชุดแรกก็จะเป็นผมสั้นใช่ไหมคะชุดนี้เราก็จะเป็น ทรงผมบัฟเทค่ะ นะคะ เป็นวิกนะคะยังไม่ใช่ผมจริง แต่เขาแค่ลองใส่ดูค่ะว่า ถึงแม้เราแต่งหน้าแบบโซนเดียวกันนะคะเป็นหน้าเดียวแต่ว่าการที่เราเอาทรงผมมาใส่อะค่ะมันก็จะเปลี่ยนใบหน้าของเรามากขึ้น อันนี้ก็จะแนวดูหวานเลยนะคะก็จะใส่เป็นแบบหูสีชมพู นะคะแล้วก็ มีที่ปิดหู จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะคะเพราะว่า <laughs> แค่หูมันก็เยอะอยู่แล้วปกติเป็นคนเยอะหน่อยค่ะชอบอะไรเยอะๆก็โอเคอยู่นะคะ เป็นคน ที่แบบไม่ค่อยกับเข้าบเทเท่าไหร่เพราะว่าทรงผมทรงนี้จะทำให้ตัวเองเหมือนกระเทยมาก อันนี้พูดจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น แต่ถ้าแบบ เราแบบหามุมตัวเองได้นะมันก็โอเคอยู่ แต่ถ้าหามุมตัวเองไม่ได้จบเลยนะคะจบ อันนี้คือไม่ใช่จบปริญญาหรือไม่ได้จบมัธยมนะคะ คือจบการแต่งหน้าเลยเลยทีเดียว นี่แล้วก็ลองถอดแว่นอันนี้คือ ใส่แว่นแบบไม่ค่อยใส่เลนนะคะเพราะว่า มันจะเห็นตาไม่ชัดถ้ามันมีเลนใช่ไหมล่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หามุมกล้องกัน บลิงใช่ไหมล่ะ ถ่ายกล้องไอโฟนก็จะโอเคหน่อยนะถ้าแบบ กล้องอื่นอาจจะไม่รู้ดิ เฮ้ยเราชอบ iPhone อะ แต่ iPhone แบบรุ่นใหม่ก็โอนะแต่เราชอบรุ่นเก่าอะเพราะว่ารุ่นสเต็ปจับอะรุ่นสุดท้ายโอเคป่ะ โอเค จะโอเคแต่ไม่เยอะแยะเนี่ย ติดเหลือเกิน ไปแล้วเนาะ หน้าบานจุงเบย <laughs>